โอ้โห มีบางคนก็รวยจากการตีบวก และ บางคนก็ชิบหายจากการตีบวก ด้วยเช่นกัน เออผมก็ได้เงินจากกิจกรรมตีบวกพอสมควรในการขายหินไปเรื่อยๆครับ เออ และ กิจกรรมประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด หรือเปล่า โอ้ น่า ยี่สิบเจ็ด นั่นแหละ ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรม เออ ไม่ใช่กิจกรรมสิ อันแรกก็คือ เจ เจ็ด มาแล้วครับ อาร์ สาม เอ็ม มาครับ มาแล้วครับเนี่ย เจ เจ็ด แต่ว่าผมถามในกิวแล้วเขาบอกว่ายังไม่มีหิน อัลติเมท drop ครับ หรือเปล่านะ เพราะผมยังไม่แน่ใจว่ามี drop หรือเปล่า แต่ก็เข้าแล้วแหละ ถ้า ถ้า เออ ถ้ามี ultimate เข้าก็น่าจะ ไม่ละเพียงอยู่ ไม่รู้ไม่เท่าไหร่นะ ถ้า ถ้ามาเนี่ย อัปเกรดคอ ฟอร์สคอ อัลติเมท ยังไม่มาครับ หรือว่า มันยังไม่ drop ผมไม่รู้ อืม ยังไม่มา ยังไม่ drop กบ ผมก็ไม่รู้นะ และกิจกรรมที่สองก็คือ โอ้โห กิจกรรมที่สอง คูณ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วกด อี เอ็กซ์ พี ครับ เนี่ย ระยะเวลา เราดูได้ครับ นี่ถ้าเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะ นี่ครับ อันนี้พรีเมียม ไม่ใช่ อันนี้พรีเมียม ครับเนี่ย อาจจะอยู่ถึงล่างสุดครับ ในเวลา สาม วัน คูณสกิล อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี เพิ่ม สัตว์เลี้ยงก็เพิ่มครับ เอ เอ็กซ์ พี ก็เพิ่มครับ แต่ว่าเดี๋ยว drop rate ไม่เพิ่ม อืม เสียดายที่ drop rate ไม่เพิ่ม ถ้า drop rate เพิ่มก็โอเค น่าจะ drop ลงของ rare ขึ้นอยู่ เสียดายนะ drop rate ไม่เพิ่ม แต่ไม่เป็นไร ถ้าลง war ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มพอสมควรเลย ก็ลง war ไปแจกแต้มตามเดิมครับ ส่วนกิจกรรม ก็คือกิจกรรมเอาเอ็มออกจากเซิร์ฟครับ <laughs> ว่าพูดได้เนาะ เดี๋ยวครับ กล่อง Special Box ใช้ เงิน สิบห้า เอ็ม ต่อหนึ่งกล่อง ซึ่งของรางวัลก็ โอ้โห มีเยอะแยะครับ โอ้ย ไม่รู้จะซื้ออะไรเนาะ ของรางวัลก็ มีปีก ปีกใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นด้วย แล้วผมก็นั่นแหละ เอาวิดีโอมาทับใส่ให้ดู ดูก็แล้วกันว่ามีอะไรบ้าง มันก็เยอะอยู่ งั้น โอเค ผมสุ่ม ขอสุ่มสักสิบกล่องแล้วกัน เห็นในกิวเขาเปิดได้นะ อ่าสิบกล่องเลย โอ้โหหนักอยู่นะโอ้โหร้อยห้าสิบ M ตายแล้วเงินหมดแล้วโอ้เออไม่เป็นไร ร้อยสิบ M ก็ซื้อไปเลย ได้มีวันที่บอกด้วยว่าหมดที่เท่าไหร่หมดวันที่สองเออวันที่เก้าเดือนกุมภาด้วยเออ เดี๋ยววันที่เจ็ด เจ็ด สิบสี่วันโอ้กิจกรรมนี้สิบสี่วันนะครับ งั้นผมก็เปิดดีกว่า ไป ไปฟอร์ลูน่าเลย เนี่ยฟอร์ลูน่า มาแล้วของฟอร์ลูน่า เฮ้ยในเกียวเขาเอายาเต็มตัวเลยเหรอสุดยอดด้วย นะแล้วก็เปิดเลย ไถ เปิดรวดเดียวดีกว่าหรือเปิด เอาทีละห้าเลยเปิดห้ารวดห้ากล่องเลย โอ้ได้ Perfect Core เก้าบาร์แล้วก็ ชุบหนึ่งอัน Extreme Core เลี้ยวห้าเลี้ยวหก Holy Water ด้วยเออ แล้วก็เปิดทีละกล่องไป กันแตก โอ้ Extreme Core เลเวลเจ็ด อืมยาเกต ซ่อมเงินเออจบแล้ว เฮ้ย อันนี้สุ่มน่าจะสุ่ม ใบ option มอเตอร์ไซค์ครับ อันนี้น่าน่าจะได้เงินคืนแล้วมั้ง โอ้ถ้าปล่อยไว้นานน่าจะได้เงินคืนแต่ผมเก็บไว้ดีกว่า <laughs> แต่ตอนช่วงนี้ราคามันตกตกยับเนื่องจากกิจกรรมตีบวกครับ เพราะว่าบวกสิบห้าแล้วย่อยย่อยไม่ได้ย่อยได้ครับ พวกกันแตก งั้นผมก็ลุ้นกล่องนี้เดี๋ยวครับ กล่องอันนี้ไม่น่าจะ อืม มาลุ้นเลย โอ้ได้ ได้ปฏิเสธหรือเปล่า ปฏิเสธ evasion ของฝ่ายตรงข้าม โอ้มันก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ จะแพงไหมหรือเปล่าไปไปดูกัน มาโซเกอร์เฮ้ยโซเกอร์เป็นไงบ้างโซเกอร์เฮ้ย เดี๋ยวไปได้ของไม่ดีหรือเปล่า โอ้เปลี่ยนเสียงจบแล้ว สองร้อยแปดสิบสี่ โอเคขายไปเลยออกก็ดีไม่ออกก็ช่างมันได้เงินกันละเออ เพื่อเพื่อเพื่อคอหมูเก้าสามสิบสองยิบไปขายไป ไอ้ทีมคอเดี๋ยวเอามา ออปชั่นใส่หมวกเลย พอดีมีซ่อมเงินด้วย มา อัปเกรดเลย ทีมคอไป สามเม็ด อ๋อใช้สี่เม็ดเลยโอ้ แย่จังเลย เอ็กตีมคอ คอน่าจะเอ็กตีมคออะไรมั้ง เออใช่เอ็กตีมคอ หกห้า ว่าซื้อหกดีกว่าถ้าห้าถ้าห้าแพงกว่า เอาเราเอ็กตีมปิดท้ายแตกช่างมัน เอื้อเรียบร้อยแตก โอ้ไม่ต้องเสียซ่อมละโอ้ งั้นขอจบคลิปดีกว่าผม ไม่ไหวละโอ้โห เอ็กตีมแตกเพลงเลย <laughs> ไปแล้วผม เอ้ย